สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนไทยเราถึงชอบบริจาคกันจังเลย
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันดูครับ ถึงเบื้องหลังเรื่องนี้ จากข้อมูลหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งวัฒนธรรม ศาสนา สังคม
อือหือ แต่ว่าที่เราจะเน้นกันวันนี้จริง ๆ เนี่ย คือมุมมองทางจิตวิทยาครับ
ครับ
จริง ๆ ข้อมูลมันก็ชี้ไปทางเดียวกันนะคะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดดๆอะค่ะ มันซับซ้อนเหมือนกัน
ครับผม
ตั้งแต่แบบคำสอนเรื่องทานในศาสนาพุทธเรา หรือความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไปจนถึงค่านิยมเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมไทย
อือหือ
แต่จุดที่แบบน่าสนใจมากๆในเชิงจิตวิทยาก็คือไอ้กลไกที่มันอยู่ข้างใต้นะคะ เช่นความรู้สึกอยากช่วยเวลาเห็นคนอื่นลำบาก
ครับ
หรือแม้แต่ความรู้สึกดีๆอะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ให้ไปแล้ว
โห น่าสนใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มตรงความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ที่ว่ากันก่อนเลยดีกว่าครับ มันทำงานยังไงในสมองเรานะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ เวลาเรารับรู้เรื่องราวความทุกข์ของคนอื่น โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่เห็นภาพชัดๆ จับต้องได้
ครับครับ
เช่นเห็นภาพเด็กป่วยอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ หรือคนที่แบบเดือดร้อนจริง ๆ ผลกระทบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางใจนะคะ แต่มันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกร่วมของคนอื่นโดยตรงเลย
อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกอิน หรือบางทีก็รู้สึกไม่สบายใจไปด้วย
เข้าใจเลยครับ
ซึ่งความรู้สึกแบบนี้นี่แหละค่ะ ที่มันเหมือนเป็นแรงผลักให้เราอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเขา
ครับ
แล้วการบริจาคมันก็เป็นทางออกหนึ่งที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา
โห ฟังดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาที่ค่อนข้างอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ และอีกอันที่ได้ยินบ่อยๆ ความสุขจากการให้ หรือ helper's high อันนี้มันจริงจังแค่ไหนครับ
จริงจังเลยค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก คือเวลาเราได้ช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนนะคะ สมองเราจะหลั่งสารเคมีแห่งความสุขออกมาเลย
อือหือ
ทั้งโดพามีนที่ทำให้รู้สึกดี รู้สึกแบบพึงพอใจ ออกซิโทซิน อันเนี้ยเกี่ยวกับความผูกพัน แล้วก็มีเอนโดรฟินที่ช่วยคลายเครียด
โห หลายตัวเลย
ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือความรู้สึกแบบอิ่มเอมใจ feel good มาก ๆ ซึ่งความรู้สึกบวก ๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่มันเหมือนเป็นรางวัลทำให้เราอยากทำสิ่งดี ๆ แบบนี้อีกซ้ำๆ
อืมเหมือนสมองมีระบบให้รางวัลสำหรับการทำดีจริง ๆ ด้วยนะครับเนี่ย แล้วนอกจากความรู้สึกส่วนตัวพวกนี้แล้ว มีปัจจัยทางสังคม หรือวัฒนธรรมในเชิงจิตวิทยาอื่น ๆ อีกไหมครับที่มันเกี่ยวกับบริบทไทย ๆ เราเป็นพิเศษ
มีแน่นอนค่ะ อย่างเรื่องบรรทัดฐานการตอบแทนหรือ reciprocity norm
ครับ
ในสังคมไทยเราเนี่ยจะถูกปลูกฝังเรื่องความกตัญญู การรู้คุณแล้วก็ต้องตอบแทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ เรื่องนี้เน้นกันมาก
การบริจาคมันก็เลยกลายเป็นช่องทางหนึ่งในการแสดงออกว่า เออ เรากำลังตอบแทนสังคม หรือตอบแทนสิ่งที่เราเคยได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือความช่วยเหลืออะไรต่างๆ ก็ตาม
อ๋อ เข้าใจได้ครับ แล้วเรื่องภาพลักษณ์ล่ะครับ แบบการที่คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี อันนี้มีผลด้วยไหม
มีผลชัดเจนเลยค่ะ ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า social approval หรือการต้องการการยอมรับจากสังคม
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง impression management ด้วย คือการพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเอง
อือฮึ
คือคนเราลึกๆ แล้วก็อยากให้คนอื่นมองเราในแง่ดีเนาะ แล้วในสังคมไทยเราเนี่ย การบริจาคการทำบุญ มันถูกมองเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆ
ครับ
การทำแบบนี้มันก็เลยช่วยเสริมสร้างความรู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเออคนรอบข้างยอมรับเรา
แสดงว่ามันมีหลายแรงจูงใจเลยที่ทำงานพร้อมๆกัน แล้วไอ้เรื่องที่ว่าวัฒนธรรมเรามันคอยสะกิดเตือนเรื่องการให้อยู่เรื่อยๆ หรือ cultural priming นี่แหละครับ มันเป็นยังไง
ใช่เลยค่ะ พวกศาสนา ประเพณี เทศกาลต่างๆ เนี่ย มันเหมือนทำหน้าที่ย้ำเตือนเรื่องการให้การทำบุญอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
พอถึงช่วงเวลาหรือมีเหตุการณ์มากระตุ้นอย่างเช่น ใกล้ปีใหม่ มีงานทอดกฐินผ้าป่า หรือแม้แต่เห็นข่าวภัยพิบัติ
ครับผม
สมองเรามันจะเชื่อมโยงกับไอเดียเรื่องการบริจาคได้ง่ายขึ้น เหมือนมันถูกเตรียมพร้อมรอไว้อยู่แล้วนะคะ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมากครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ สมมุติว่ามีเคสคุณน้ำฝน เป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งกำลังเลื่อน Facebook อยู่ แล้วเจอโพสต์ชวนบริจาคช่วยเด็กนักเรียนขาดแคลนชุดนักเรียน อย่างเงี้ย ในใจเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ คือพอคุณน้ำฝนเห็นภาพเด็ก เห็นเรื่องราวปุ๊บ เกิด empathy ก็จะรู้สึกสงสารอยากช่วยขึ้นมา
ครับ
อาจจะนึกย้อนไปถึงความรู้สึกดีๆ ตอนที่เคยบริจาคครั้งก่อน หรือเคยช่วยหมาแมวจรจัด อันนี้เชื่อมโยงกับ Helpers High
อือฮึ
ขณะเดียวกันก็อาจจะแวบคิดถึงตอนตัวเองเคยลำบากแล้วมีคนช่วย หรืออาจจะเคยได้ทุนเรียนมาก่อน นึกถึง reciprocity norm
ครับผม
แล้วพอเหลือบไปเห็นเพื่อนๆในเฟซกดไลค์กดแชร์ หรือบางคนโพสต์สลิปบริจาคเลย
อ่าฮะ อันนี้เริ่มมีสังคมเข้ามาเกี่ยว
ใช่ค่ะ แรงกดดันหรือการยอมรับทางสังคม social approval ยิ่งถ้าเป็นช่วงใกล้เทศกาลทำบุญพอดีอีก cultural priming
อืม
ปัจจัยทั้งหมดนี้มันก็จะมารวมกันส่งเสริมกัน
ทำให้น้ำฝนที่ตอนแรกอาจจะแค่เลื่อนผ่านๆหรือลังเลนิดหน่อย ตัดสินใจกดโอนเงินบริจาคไป แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองทั้งวัน อะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนเลยว่า พฤติกรรมการบริจาคเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเหตุผลเดียวโดดๆ แต่มันเป็นการทำงานร่วมกันของกลไกทางจิตวิทยาหลาย ๆ อย่าง ที่ทั้งผลัก ทั้งดึงจนเกิดเป็นการกระทำขึ้นมา
สรุปได้ว่าการบริจาคของคนไทยเราเนี่ย ถึงแม้ภาพนอกจะดูเป็นเรื่องของความใจบุญตามวัฒนธรรม ตามศาสนา
ค่ะ
แต่เบื้องลึกจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนมากๆทำงานอยู่ข้างหลัง ทั้งการทำงานของสมองที่ตอบสนองต่อความทุกข์ของคนอื่น
อือหือ
การแสวงหาความรู้สึกดีๆ จากการให้เอง ความผูกพันกับบรรทัดฐานทางสังคม แล้วก็ความต้องการเป็นที่ยอมรับด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการผสมผสานของหลายปัจจัยจริง ๆ นะคะ
ครับผม
แล้วก็จากข้อมูลมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือทำไมบางครั้งเราเห็นคนไทยที่อาจจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมากนัก แต่กลับบริจาคเยอะหรือบริจาคบ่อยมาก
เออ จริงด้วยครับ น่าคิด
ๆ อะไรคือแรงขับทางจิตวิทยาที่มันเฉพาะเจาะจงมาก ๆ ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นั้น อันนี้
อืม
เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปตายตัวนะคะ ฝากไว้ให้คิดกันต่อค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นคำถามปิดท้ายที่ชวนให้ขบคิดจริง ๆ ครับ